สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่สามนะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้ครับท่านเป็นคนที่ผมห่วงที่สุดเลยครับในรายปักษ์นี้นะครับอยากจะบอกกับท่านว่าในเวลาเราขึ้นครับอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อนะครับเพราะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะไม่ค่อยน่ารักกับเราสักเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะผิดหวังในหลายๆเรื่องเลยครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องการเรียนเรื่องการทำธุรกิจนะครับในเดือนนี้มีหลายๆเรื่องที่รอการตัดสินใจของท่านอยู่นะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรดีบางวันท่านก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็มีความกังวลสูงนะครับจนทำให้ท่านนอนไม่ค่อยหลับครับเรื่องของความรักบ้างครับให้ใช้หัวใจนำหน้าเหตุผลเยอะๆนะครับในช่วงเดือนนี้นะเพราะการที่เราเอาชนะคนรักได้มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับให้คิดให้ดีเนาะสุขภาพครับระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับปอดนะครับภูมิแพ้ แล้วก็หมั่นสังเกต ร่างกายของตัวเองด้วยเฉพาะอวัยวะที่อยู่ภายในนะครับถ้าพบความผิดปกตินะครับให้พบหมอแล้วก็ตรวจร่างกายเลยนะครับสีมงคลในช่วงนี้คือสีเทาแล้วก็สีขาวครับการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาพระแม่อุมาเทวีหมั่นทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่เสมอด้วยครับ